ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie เป้นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะมาอัปเดตว่าช่วงนี้เป้โดนทักเยอะมากว่าใช้แอปแต่งสีผิวขาวเกินเรื่องไปหรือเปล่าแม่ ทำไมแต่งสีหน้าขาวกว่าคอขาวกว่าตัว หรือใช้รองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่า คือทักกันเข้ามาแบบเยอะมากแบบอารมณ์เพื่อนสนิทเป็นห่วงคือแบบหวังดีไม่ได้ประสงค์ร้าย อันเนี้ยคือแบบเฮ้ยขอบคุณจริงๆทุกคนแต่ว่าผิวหน้าช่วงเนี้ยของเป้อะอาจจะโชว์หน้าสดให้ดูเลยว่าผิวหน้าขาวกว่าคอจริงๆแม่ไม่ได้เป็นที่รองพื้นไม่ได้ใช้รองพื้นผิดเบอร์จริงๆนะพอสอเพราะว่าช่วงนี้เป้ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งเป็นเซรั่มตัวใหม่ที่ช่วงนี้เป้เพิ่งได้ลองใช้และทุกคนต้องเห็นตั้งแต่หน้าปกแล้วว่าคลิปนี้เป้มาทำรีวิวตัวนี้นะคะก็คือน้องคาร่า
Skin Absolute White
ตัวนี้นี่เองใครอยากไปดูรีวิวเรียวๆเนี่ยกด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะ มาเมาท์มอยกันก่อนละกันพอสอก็คือเดิมทีถ้าใครติดตามเป้เนี่ยเป้ไม่ใช่คนผิวคล้ำแต่ช่วงนี้คือเป้มีกำลังใจในการดูแลตัวเองมากอัดวิตามินรัวๆดื่มน้ำรัวๆคือวินัยในการดูแลตัวเองเนี่ยเรียกว่ามาเต็มร้อยและผลของการกระทำพวกนั้นไม่เสียเปล่าทุกคนมันเห็นแบบชัดเจนเลยเป้ยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้ผิวเราสุขภาพดีแบบทั้งเรือนร่างเลยแบบทั้งตัวผิวก็ใสขึ้นในระดับหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่เกินคาดมากๆก็คือเป้ได้ลองเจ้าน้องตัวนี้ค่ะ Kara Skin Absolute White แล้วผิวหน้าเป้ขาวกระจ่างใสขึ้นแบบเป็นทวีคูณและเรารู้เลยและมั่นใจมากๆว่าต้องเป็นตัวนี้แน่ๆเพราะว่าเวลาทาเป้ทาแต่หน้าแล้วลืมทาคอ คอมันไม่ได้ไปกับหน้ามันไม่ไปด้วยกันคือผิวหน้าขาวกระจ่างใสมากแต่คอฉัน ไม่ไปด้วยฉันก็เลยมั่นใจมากๆเลยว่า นางแน่ๆที่ทำผิวหน้าฉันขาว Kara Skin Absolute White นะคะเป็นเซรั่มเพื่อผิวกระจ่างใสด้วยวิตามินซีเข้มข้นที่สกัดจากผลคาคาดูพลัมเป็น superfood ที่มีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึงร้อยเท่ามีวิตามินซีสูงที่สุดในโลกเพื่อช่วยปรับผิวขาวกระจ่างใสลดเลือนรอยสิวฝ้าแดดฝังลึกจุดด่างดำให้จางลงใน สิบสี่ วันขาวใสขึ้นตั้งแต่คืนแรกที่ใช้และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยให้ผิวเรียบเนียนนอกจากนี้ยังมีสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศอื่นๆอีกกว่า สิบ ชนิดที่มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้นเช่น อะมิโทส จี โอ เอ หรืออนุพันธ์ของวิตามินซีที่มีความเสถียรสูงลิขสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่น เอ็กซ์ ห้าสิบ Pure White นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ The Cosmetic Drone ช่วยรักษาคุณค่าสารสำคัญไม่ให้สลายก่อนถึงเซลล์เป้าหมายทำให้ลดเม็ดสีเมลานินได้ตรงจุด Giga White ที่ได้รับตารับรองสารสกัดออร์แกนิก France Ecocert และ Hyaluronic Acid ที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มเต่งตึงนุ่มเด้งที่สุด น้องเขาเนี่ยเป็นเซรั่มขาวใส whitening ที่ไม่ยิบหน้าเลยนะคะ สามารถใช้ต่อเนื่องได้โดยที่หน้าไม่บาง และไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ten free ด้วยได้แก่ ไม่มี mineral oil สารกันเสียในกลุ่มพาราเบน สารแต่งสีแอลกอฮอล์ซิลิโคน สารประหลอด สารตะกั่วไฮโดรควิโนน กรดวิตามิน เอ และไม่มีสเตียรอยด์ปลอดภัยอ่อนโยนและผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวแล้วนะคะ ว่ามีความอ่อนโยนต่อผิวจริงๆ ใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่าย คุณแม่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรอยู่ก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยเลย และมีผลลัพธ์ยืนยันความพึงพอใจหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง สิบสี่ วันเนี่ยในกลุ่มผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี จำนวนร้อยคนพบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลงภายใน สิบสี่ วันและ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผิวกระจ่างใสขึ้นจริง หลังจากล้างหน้าเสร็จใช้เซรั่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ปั๊ม ทาให้ทั่วใบหน้า นวดหรือตบเบาๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดได้เลยนะ ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอน เนื้อเซรั่มเนี่ยใสเข้มข้น แต่บางเบานะคะ ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะหลังจากนางซึมแล้วยังให้ความรู้สึกผิวชุ่มชื้นอยู่ ดูผิวอิ่มน้ำแล้วก็สบายผิวหน้ามาก เขายังมีผลยืนยันจากผู้ใช้จริงว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ด้วยนะ แต่ผลที่เกิดขึ้นกับตัวเป้เองคือใช้คืนแรกเนี่ยผิวดูอิ่มฟูมาก ตื่นขึ้นมารู้สึกผิวกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพราะตอนนั้นใช้แค่คืนเดียว ต่อมาใช้ครบ ห้า วัน รู้สึกผิวละเอียดเนียนขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะคะ และนี่ก็คือใช้ครบ สอง อาทิตย์แล้วก็เป็นแบบที่เห็นนะคะ คนอะไรผิวหน้าขาวกว่าคอ นอกจากทาหน้าแล้วแนะนำเพื่อนๆเลยนะสำคัญมาก อย่าลืมทาคอ ไม่งั้นหน้าจะขาวกว่าคอแบบเป้แน่นอน ระวังหน้ารอยนะจ๊ะ เอาว่าแล้วก็ทาเลยดีกว่าคอจะได้ขาวเท่ากันกับหน้า ตัวนี้ยิ่งใช้ยิ่งสว่างกระจ่างใสนะคะ ยิ่งพวกรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันก็ดูจางลงด้วย มันดีจริงอ่ะ คือเรียกว่าเป็นไอเทมสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขปัญหา เรื่องรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำและความขาวใสโดยเฉพาะ อยากให้ได้ไปลองใช้กันจริงๆ อย่าลืมไปหาซื้อนะ ขวดปกติเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นขวดละ หกร้อยเก้าสิบ บาท คือคุ้มมากหน้าฉันลอยกับคอเลยทุกคน มันได้ผลจริงไม่จริงอ่ะไงเป้เนี่ยก็ต้องไปหาซื้อตุนเหมือนกัน ถ้าใครสนใจนะคะเขามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และมีขายตามร้านบิวตี้ทั่วประเทศเลย หรือว่าจะสั่งซื้อทาง ไลน์ Official at Kara Skin Page Facebook at Kara Skin Official หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร่าสกิน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ของเขาก็ได้ เขามีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ก็คือ Kara Skin Official นั่นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยเป้ก็มาบอกบุญทุกคนเท่านี้แหละ ต่อไปนี้ก็จะโบกคอด้วย คอจะได้ขาวไปไวๆพร้อมกับหน้านะ ใครใช้แล้วหน้าลอย รายงานตัวเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์มาข้างล่าง วันนี้ไปแล้ว บาย <laughs>